ทอง มันทองไปอยู่ไสมาตอนนี้
มันจะไปยากอะไรอ่ะแค่ดับไฟแค่ตรงเนี้ยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ชะโด
ศิลปินร้อยล้านเพื่อนรักกูกลับมาแล้ว
โปรดิวเซอร์เขาบอกกู
มันวางไหนเพี้ยนผ้าไอายไปห้างแน่นะเอาไปเสนอน่ะ
แมน กูเสนอปุ๊บ
โอ้โหเขาว่าจังไหน
โยนแผ่นเลยปั๊บ
เออ
เพลงอะไรเนี่ย เออ
Day to you อ่ะอ่ะเออ
โอ้ย มา
Birthday to you
อืม อร่อยเข้มข้นจนต้องเบิ้ล เฮีย ขอเพิ่มอีกถ้วยหนึ่ง เอารสหมูสับนะครับ เออไอ้ ไอ้ มันเนี่ย มันเกิดผักซี ขยายเจ้าซอยเซอร์ไพรส์งานมันเกิดผักซีให้แน่ไอ้ เอาแบบแบบยิ่งง่ายยิ่งง่ายนะ
จัดการเอารถพี่เอ้ย บ่มีอารมณ์ดอก
เอา มันมีผู้ใดซอยเลยได้ไอ้นอกจากไอ้นี่ไอ้ก็ซอยข่อยนี้
โอ้ยไงเราก็จัดการเองเป็นแน่ กู ขึ้นน้ำบักท่องค่ำเลยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ มันสิบ่ได้อยู่บ่ พาอ้ายไปหากแน่พาอ้ายไปหากแน่โอ้เพลงก็ทั้งดีทั้งมวล แต่ว่ามันคือบ่รับโทรศัพท์เลยวะ ติดต่อแม่งก็บ่ได้
เออ น้องพักซี่อ้ายอะ เสื้อ ตุ๊กตามาให้ ตั้งใจจะซื้อมาให้เลยอะ อ้ายให้ มักบ่ อืมตัวแบบใหญ่เลยนะเนี่ย
ไอ้ ไอ้มึงที่ล่ะ มันก็หนีมันเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ มาให้น้องพักซี่ของข่อยกะ เจ้าต้องซอยข่อยดี เขาต้องเสื้อผ้าใหญ่ของมันแม่ไอ้ไอ้ซอยข่อยนี่
เป็นจังไดอะ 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 เป็นจังไดอะเป็นจังไดอะเป็นจังไดอะ
โอ้ย ฟอกลับก็ดูว่าเป็นยังไงยังไงอยู่
ไอ้กลับกันเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ซอยข่อยนี่บ๊ายบายมึงที่ล่ะตุ๊กตาตัวมันใหญ่ ข่อยว่านั้นมีอย่างเลยได้ไอ้
มึงก็หัดจัดการเองนะพีกยายเดี๋ยวกูซอยไหล
ทอง เอ้ย มันทองไปอยู่ไสมาตัวนี้ เอ้ย เห็นว่าบักทอง เห็นว่าบักทอง บ่ได้ กูสิมาหายตรงนี้บ่ได้ มันเป็นทำตามความฝันมันเอาไว้ มึงสิมาเรียกร้องให้มันกลับมาหามึงบ่ได้
เออเจ๊ ซอยข่อยเนี่ยข่อยอยากจัดงานวันเกิดแบบเซอร์ไพรส์ให้กับน้องที่รักของข่อยเมีย น้องบักซี่ที่รักของข่อยเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผักชีมันเป็นที่รักของมึงตั้งแต่ตอนไหนพริก
เจ๊ เอา พี่ไม่รู้อะไรเขาเป็นที่รักของผมผมก็แค่แบบอยากจัดงานแบบยิ่งใหญ่หรือพี่สุดท้ายหรือพี่คนสุดท้ายเขานะช่วยหน่อยนะ
เอา
นะ
ถ้าเกิดว่าฉันช่วยแกแล้วฉันจะได้อะไร
เอ้ยเป็นคำถามที่ดีเนี่ย ได้ยินข่าวว่าเจ้ามาไอสโดนวะ เอาสิคอยได้คอยเป็นนะพอซื้อให้คอยจะไปเอิญไอสโดไปกินเหล้าอยู่นะ แล้วก็เจ้าอ่ะก็ไปน้ำข่อยข่อยสิพากินเหล้าก็ไปสโดแล้วต่อจากนั้นเจ้าหูว่ามันที่เกิดยังขึ้นถ้าเรากินเหล้าเมาไอ้
เกิดอะไรขึ้นล่ะ บ้านะพริกบ้านะ
แต่แกชอบถอดเสื้อด้วยนะเวลาแกเมาเพราะแกร้อง
ก็ได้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 
ขอบคุณครับ
แต่อย่าลืมนะ
เอ้ยได้แน่นอนได้แน่นอน
เรื่องช้อนกับชาโดอะ ชอบดูชอบดูชอบดู เอาฮะมันจะไปยากอะไรอ่ะแค่ดับไฟแค่ตรงเนี้ยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เฮ้ย เฮ้ยคนถือไม้ช็อตเฮ้ยเฮ้ย คนถือไม้ช็อตเฮ้ยเฮ้ยคนถือไม้ช็อตเจ๊เจ๊ตายแล้วเจ๊เจ๊
โอ้ยเอาตายโดนไปนี่พริกคืออืดแล้ว
กูไพ่แห้งบักขมี่ต้องมากินไว้ไว้หลังอัว
เออ
เพิ่มพลัง
โอ้แต่ว่าคือถือใหม่ครับแต่พริก จนแหล่เบิดเบิ่งดูล่ะ
มันแหล่อยู่แล้ว
เอาบ่
แม่น งามึงละ สั่งแต่ปัญหาแต่ละมือแต่ละเว้นสบ่
อุ้ย ใจเย็นเฮียบักพริกก็ยังเด็กน้อยอยู่
บ่ถือชะตากูเด้อมึงเนี่ย
อืม
สั่งสอนเด้อ
ดูดแห้งบ่ล่ะพริกเป็นยังไงฟูงออกเลยบ่หรือไง
เฮ็ดดีๆนะตีนยันไม่หยังเหรอ
โอ้ย เนี่ย
เป็นยงชุนด้วย
ชะโด
เฮ้ย เฮ้ย
นักร้อง
เฮ้ย
ศิลปิน
ศิลปินร้อยล้านเพื่อนรักกูกลับมาแล้ว
ศิลปิน
ทองคำทองคำทองคำของกูทองคำทองคำของกูเป็นไงเพื่อนฮะเป็นไงได้มือปล่อยอัน
อาร์ว่ะ
ออกเทปไป
กูกูมีข่าวไล่สิมาบอก
อับนี่อับเลยเป็นศิลปินเนี่ยเป็นศิลปินก็ยังทำโตแต่งโตบ่มีสกุล
เออ เออแม่
บ่มีสกุลรู้จักขึ้นโต
บ่อยากให้คนมาถ่ายรูปหลายอืมยังขึ้นรถขึ้นยังนะยังนะ
คือว่า โปรดิวเซอร์เขาบอกกูเพี้ยน
บ่แม่นดอก
อีหลีเฮียคอยไปตัว
แอะ อ่ำได้เนี่ยอ่ำได้เนี่ย
เออ อันนี้ไม่ได้เพียงอะไรที่ไหนดี
กูไม่ได้อำ
เอา
ให้รถตำมึงตายเลยหันกูตัว
เอา ต้องเชื่อมันแล้วล่ะ ย่านตาย
มันเพลงไหนมั่งไหนไหวฟังกันอ่ะ
กูขอโทษอีหลีเพี้ยน
เฮ้ยอีหลีปะเนี่ย
โปรดิวแมนโปรดิวเซอร์เขาบอกกู
มันวางไหนเพ่งผ้าอายไปหากแน่นะเอาไปเสนอน่ะ
แมน กูเสนอปุ๊บ
โอ้โหเขาว่าจังไหน
โยนแผ่นเลยปั๊บ
เออ
เพลงอะไรเนี่ย เพลงตลาดล่างว่าท่านเอาผมนี่ขึ้นเงือบเงือบเลย เพลงบ่พอเพลงบ่มวน
หูเขาไปถึงของ
แมน คือจังแบบ ขอโทษนะเพลงส้นตีนอะไรเขาบอกที่เลย ผมนี่ขึ้นเฮือบเฮือบเลย
บ่แม่นแต่มึงดอกคืนกูก็คืนเฮือน
เออ พาไอ้กูเสนอไปเลยพาไอ้ไปหากแน่
เออมึงวางไง อืม
พาไอ้ไปหากแนวท่านวะ
อืม
สาดน้ำใส่หน้ากู บักเบิ้ลได้หามบอกกูดึงไว้เพื่อนเขา
เฮียยืมยืมตังสองร้อยครับผมอยู่ลงกรุงเทพไปตีมันบักเฮ็ดนั่น
ยังบ่พอ
ไปเอากับมันมันคางกูก้อนไป
ยังบ่พอ เพลง บ่มวนบ่เป็นตาสิแตกเพลงต่ำยอดวิวบ่ได้ ออกจังโดนแล้วกับบ่ได้ยอดวิว
มันอยู่ไสวะ
คนที่ควรโมโหที่สุดควรจะต้องเป็นกูตอนนี้
เฮ้ยถักทางกันบวชเว้ยเป็นคนเว้ยงานศิลปะเว้ย
เอา
กูขอโทษ
มีความหมาย
สิ
อีหลีเพื่อนกูขอโทษ
เว้ย
ทองคำ
อีหลี
อย่าไปเครียดให้เขาเถอะนะ ถึงมันสิ เป็นความฝันของมึงก็จริงแต่ว่าตอนนี้มึงก็อาจจะยังเฮ็ดบ่ได้ก็สร้างเถอะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็ยังเป็นสิ่งที่มึงหักอยู่คือเก่า
ถูกต้อง
แมน
สิ่งที่กูหักที่สุดเด้อ ก็คือมึงเพื่อน
ไอ้
อีหลี
แค่มึงกลับมาพวกกูก็ดีใจแล้วอืม
กอดกันเพื่อนกูเห็นบักเบิ้ลได้ดีกูก็มีความสุขมันก็ฝากบอกกูว่า
แมน
คิดฮอดมึงหลายแต่ว่าอันนี่สองพันห้านั่นใส่มันแน่ว่าท่านว่า จะปีก้อนนะ
มันยังจำได้อยู่บ่
จำได้อยู่
แม่งเอ้ยว่ามันลืมแล้ว
กูทวงแม่กูให้ไปห้าพัน
บ่
มันก็เอาไปของกูกันสองพันห้ากัน
เอา
เอาสิไปคุยกันอยู่ร้าน
ฮะ
เมื่อวันเกิด น้องเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงไวๆ
คนไหน
เต็มที่
บักมินโปบ่
บอกแม่ น้องสาว
เอาบ่
น้องเมียมา
น้องผักซี่
เออน้องเออน้องผักชีน้องผักชีเออ
อืมนั่นแหละแมนกูจำ
น้องผักชี
ถือง่ายแต่ว่า
เออ ป้าป้าป้าเดี๋ยวเยอะเลี้ยงเองเต็มที่
ไปไปพลิกไปเอา
บอ
เอา
อยู่หันหลังมึงอ่ะ
เนี่ย
เอาลิ้นแง่ใส่ปลั๊กไฟอ่ะ
โลกจะเป็นให้
ไอ้ปวด
วาย
ไปเพื่อน
อะไรจะไปซ่าเด็กนะไปมึงยังมึงยังนั่งไปก็ได้กูจะพาเราไปนี่ข้อเป็นยังอีกบ่เนี่ย
เอาเอาอะ
ไปดีใจนะมึงเพื่อน
ไปไปไป
ดีใจดีใจ
ถึงแม้ว่าความฝันของมึงยังไม่ประสบความสำเร็จก็ช่างเถอะแต่สุดท้ายแล้วมึงยังมีพวกกูอยู่เคียงข้าง
เคียงข้าง
เสมอ
เสมอ
ตะไลปอด
ตลอดไป
ตลอดการ
ตลอดเทิน ไปเพื่อน
ไปไป
กูกินฮอดมึงไร
เออ
อยู่หันนะมึง
กูกินหลายๆเลยไว้ๆกูกินจักแปดเก้าถ้วยนี่
แต่กูบ่เคย กูบ่เคยคิดถึงมึงเลยนะเว้ย
เฮ้ย
มามามา เจิงเจิงเจิง
มาใส่
อ่าพอดีเลย
เมียรถวะ
กินหอดบ้านเขาบ่เพียง
มามามา
เมียรถ
ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ไอ้สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมียรถขี่รถสองสามต่อ
โอ้ย วางวางวางของวางของนั่งพักก่อน
โอ้เศร้า
ได้ละผู้ใดเจ้าของงานมันเกิด
น้องเมียน้องเมีย
อ๋อผักชีเออเออเอออ่ะ
เฮ้ย
สุขสันต์วันเกิดนี่แหละ
ว่าแต่เอาอย่าง
แน่นอนครับของผมต้องไวไวรสหมูสับครับผมพิเศษ
ของผมเอา
เฮ้ย
ไวไวรส หมูสับต้มยำ
น่าจัดให้แป๊บหนึ่ง
อ่าคือกันคือกัน
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ครับผม
เศร้าว่ะ
อ่าจังคุยกันจังคุยกัน
ว้าว
โอ้
กินไงมันเศร้าเมื่อยกล้อง
น้ำครับไอ้
อืม
เต็มที่ ไวๆอร่อยเข้มข้นจนต้องเบิ้ล เต็มที่เต็มที่
ขอบพระคุณครับเฮียเออเราบอกเบิร์นวางไหนแน่ล่ะ
บักเบิ้ลว่า มันก็บ่ได้วางเนี่ยแหละแต่ว่ามันซอยเต็มที่แล้วอะ
เออ
สุดความสามารถของมันด้วยกันอะ
น้ำครับไอ้
จนแบบทะเลาะทะเลาะกันกับเขาเลยอะ
ทะเลาะกันกับเขาแล้วซุ่มเขาเจ้าวางได้ปะเนี่ย
อืม เพลงอะดอกบ่แดกว่าซั่นว่ะ
เอาดอกหมดเลย
อืมเพลงอันมาเธอฟาเธอมึงหยังว่าซั่น
อ๋อ
ก็ ซากันเลย กูก็เลยแบบบ่ไหวแล้วเบื่อนขนาด
มาแล้ว
Happy
เออ
อ้าว
birthday to you อ่ะอ่ะ
เออ มา
Birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
อธิษฐาน นะเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเฮียอวยพรเป็นภาษาจีนให้
เอาเอาเลยเฮีย
ฟังดีเด้อ จ้าจ้าจ้า
ฮะ
นี่
เปให้คอยฟังเนี่ย
แปลว่ามีความสุขหลายๆในวันเกิดสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยในหน้าที่การงานขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
มาหันบอสันก็หนี
มันเป็นจีนแต่จิ๋ว
บอกอีกเท่านึงได้ป่ะสั
เดี๋ยวไปบอกให้ฟังในบัง
เอ๊ะเขาว่าอย่างเดียวได้เนี่ย เออโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวเอามือมาตัดให้
เออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไปไป ต่อแม่
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday,
happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
พริก พริก เขามากินเหลียงวันเกิดน้ำบุชีบ่
มามามา
เขามากินน้ำกัน
บอบอบอ
เพลงอะไร
ไปเอิญน้องมามา
มันสิดีบ่
เอาไปให้น้องนะ มันเสียยังไปเอาเอาไปเร็ว
ที่เพลงนี่ ที่เหลือไปหายน้ำ
มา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 
มาบอกพี่มามามา
เยอะให้น้องนะ
เออ
เจ้า
เขาหัวมาแล้วบ่ล่ะ
เอาแมนเอามาใส่ลาบ
ไปไป
ขอบคุณครับ
มามาผีมานั่งผีมา
มานั่งน้ำไอ้เดี๋ยวมาแล้วทำมา
พี่พี่ลามานั่งพี่
อืมเอามานั่งพี่
นั่งนั่งลงนั่งลง
อย่าดื้ออะไร
โอ้ยๆเอาเอาใจเย็นอันนี้กันหาเฮ็ดเนาะโอ้โอ้โอ้
มานั่งดี
บักทอง
นั่งลง
มาโอเคมือนี้ห้องกับพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว
อ่ะพร้อมตา
มากับความความหน้าความตากันแล้วโอเด้เพื่อน
เดี๋ยวพ่อแม่
กินกินกิน
ลงไปน้องรัก
เสาอีหยังอ่ะ นี่ ป้อนป้อนป้อน อาปาก
เออเออเอาเอา ไปใส่ไปที่
เป็นนี่
เป็นยังไง เก่งโคตร
ต้อง
บักเปียกบักเปียกบักเปียก บักเปียกบักเปียกน้องกู
โทรหาโรงพยาบาลโทรหาโรงพยาบาล โทรหาโรงพยาบาล เดี๋ยวหาโทรศัพท์ หาโทรศัพท์เฮ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์
มันนี่ก็เอาของขวัญมาจับสลากของมึงขึ้นหน่อยแท้เอามึงใส่อหย่างมานี่
เบิ่นฝากท่องมาจับสลากปีใหม่น้ำเดตังบาทนึง
ฮะมึงได้ยินบ่คำว่าทอง โอ้ยมันอยู่ในนี่แม่นบ่
แมน จะสั่งไปวางแผนกันก่อน
เอาเลยบ่
แมน ตัวเสียวจังได
มัดปืนยางยืด
อย่าตีกัน มันมีคนเฝ้าร้านพร้อมเอาโอ้จังไหนเนาะโอ้ย
สามสองหนึ่ง